ด้านที่สี่ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ คนดีมีที่ยืน รางวัลกิจกรรมความดีของตนเอง ได้บริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ บริจาคเงินช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยโควิด ได้รับรางวัลการปฏิบัติงานดีเด่น สี่ รางวัล กิจกรรมการทำความดีของนักเรียน นักเรียนช่วยผู้ปกครองในการหารายได้ด้วยการร้อยมะลิ ช่วยงานของโรงเรียนด้วยความสมัครใจ แสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เนื่องในวันแม่ กระทำตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ฟังเทศน์เวียนเทียนออนไลน์ในวันอาสาฬหบูชา ความดีของคุณครู เกียรติบัตรมอบให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่สละทรัพย์ บริจาคให้กับโรงพยาบาล กระทำตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ถวายเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชา กิจกรรมการทำความดีของโรงเรียน โรงเรียนได้บริจาคน้ำดื่ม แมส และชุดป้องกันเชื้อโควิด ให้กับโรงพยาบาลสี่แคว และโรงพยาบาลสนามอำเภอเก้าเลี้ยว จัดกิจกรรมตามโครงการจัดตั้งชมรมวัฒนธรรมไทยในสถานศึกษา ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ห้า ปีต่อเนื่อง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับประถมศึกษา โครงการการเสริมทักษะรณรงค์ป้องกันสารเสพติด ความดีของผู้ปกครอง ผู้ปกครองนักเรียน ช่วยทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ด้วยความสมัครใจ โรงเรียนได้ออกเกียรติบัตรให้กับผู้ปกครองที่ร่วมบริจาค ซื้อน้ำ แมส และชุดป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า